ก็กราบสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสะตี ชาแนลนะคะ วันนี้ตีก็จะมาพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ วันนี้มาบ้านน้องสาวนะคะ ทุกคน มาบ้านน้องสาวมาทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะคะเนี่ยค่ะหม้อมาใหญ่หม้อใหญ่มาเริ่มใหญ่นี่เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะคะนี่ค่ะหม้อใหญ่ๆก่อนจะไปกินเราก็มาทำกันก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังเร่งไฟอยู่ทำเสร็จแล้วพอดีฝนตกมา ฝนตกก็เลยแตกกันไปเลย เดี๋ยวรอหม้อเดือดเราก็ทำก๋วยเตี๋ยวไปกินกันเลยนะคะ นี่มาจุดไฟใหม่ ต้องเร่งไฟนิดนึงนะคะต้องเร่งไฟกันนิดนึงเร่งไฟหม้อก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวฟดแล้วเราก็จะกินกันเลยนะคะหม้อกำลังร้อนนะคะโอ้อากาศร้อนเนี่ยพอดีฝนตกก็เลยแตกกันไป ไม่ทันได้กินก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ แต่ปรุงเสร็จแล้ว นี่คือบรรยากาศรอบบ้านนะคะนะคะต้นไม้รอบๆเลยนะคะคนนะคะตอนนี้กำลังรอหม้อก๋วยเตี๋ยวร้อนแล้วก็ทำไปกินกันเลยนะคะมีต้นมอนต้นกล้วยก็ต้นมะม่วงนะคะบรรยากาศดีมากนี่ก็น้องสาวกำลังลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยนะคะนี่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำลวกนะคะนี่ก็คือเราลวกเส้นนะคะ ไฟมันก็ร้อน อันนี้เราก็มาจับผักกันนะคะทุกคน นะคะอันนี้จะเป็นโอ้โหผัก บัวละพานะคะ ไก่เยอะนะคะ ผักบัวละพาไว้กินกับนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไปกินกับ ก็นั้นนิดนึงเพราะว่ามันซ้ำนะคะทุกคนเอาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ทีนี้มันซ้ำนะคะ มันซ้ำตู้เย็นบัวละพาไม่ถูกกับความเย็นนะคะทุกคน บัวละพา มีผักกินกับนะคะ จะลวกใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยผักกินกับด้วยเป็นทั้งกับทั้งอันลวกใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว ได้ผักแล้วตอนนี้เราก็มาเอา เส้นลวกนะคะ กับผัก นี่เป็นผักนะคะ นี่นะคะแล้วก็มี ปีกไก่นะคะใส่ไปเลยนะคะ อันนี้โครงไก่อันนี้เนื้อหมูนะคะนี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะเนื้อหมู ตีนไก่ลงไปเลยนะคะ ก็ปิดฝาไว้นะคะ สุกแล้วนะคะ โอเคผักได้แล้ว ใส่ถ้วยเลยนะคะ ขึ้นหน่อยเถอะ
อันเดียวเส้นฟังมันเดียว
นี่จะเป็น เส้นเล็กนะคะ ตีชอบกินเส้นเล็กนะคะ โอเค โอเคนะคะได้แล้วนะคะ โอ้โหถ้ากินเบิดซามนี่อ้วนแน่นอน นี่ก็เป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุปน่ากินมากเลยนะคะ ร้อนนะคะ ก็เอา ถั่ว ป่นนะคะ ถั่วป่น ตั้งชายนะคะ หอม หอมลงเลยนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ ลงเลย อย่างอีกก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะนี่เป็น นี่กะปิ กินกับพริกจีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นเล็กนะคะทุกคน เนี่ย มากินอยู่บ้านน้องสาวนะคะ นี่ค่ะ ยั่วๆนะคะกะละมังเลยนะคะใส่กะละมัง <laughs> ใส่กะละมังกินนะคะไฟฟ้าก็ดับนะคะฝนตกนะคะทุลักทุเลกันมากเลยนะคะ <laughs> ฝนตกแตกกระเจิงกันทุกคนเลย กินก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ อร่อยมากนะคะ กินคำใหญ่กินคำโป่งไม่ได้ ร้อน <laughs> อันนี้ผักบัวลพาค่ะ มือค่ะ เห็นเป็นพริกจี คุยไปเลย พริกปลูกเองนะคะพริกไม่ได้ซื้อ พริกไม่ได้ซื้อกินไปเลยนะคะ
เบิ่งแค่รับบาป ฮะ มื้อนี้อยู่ไสท่านไปบ่นี่บ่ติ เออ เออเออเออซ้ำนี่แหละ
มาค่ะเพื่อนๆทุกท่าน มากินด้วยกันนะคะ กินกันเลยนะ กับบัวลพา พริกเผา แล้วพริกกี่ สองไม้นะคะ พริกไม่อยากปลูกเอง ไม่ได้ซื้อกินนะคะ เป็นกะละมังเลยนะคะ กินเบิดหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะ ลูกชิ้น น้ำซุป นะคะ หมดแล้วค่ะ นี่ที่เรากินนะคะ คือกะปิ สุดยอด กระหล่ำก็กรอบๆค่ะ กินเร็วมากก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ กว่าจะได้กินนะคะ <laughs> ร้อน นี่อากาศร้อนแล้วทีนี้ฝนก็ตกนะคะ บรรยากาศบ้านเรา พายุเข้านะคะ ฟ้าลมนะ หลังคาเพลิงเลยนะคะ ไม่ได้ไปถ่ายหลังคา บุรพา เป็น ผักของแซ่บ พริกจี่ พริกไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ฝนตกไฟก็ดับไม่มีพัดลมพัดร้อนก็ร้อน ฝนหยุดตกแล้วตอนนี้ ไฟดับตั้งแต่ตอนฝนตกยังไม่มา ทีนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวลมก็ไม่พัดอ่ะ เพราะมันพัดมาแรงทีเดียวแล้ว <laughs> มันพัดมาแรงทีเดียวแล้วมันไม่พัดมาอีกเลย ตีนไก่ ตีเป็นคนชอบกินเส้นเล็กนะคะ ถ้าไม่ได้เส้นเล็กก็เอาเส้นใหญ่ ตีนไก่ก็เปื่อยมาก กินกับบรรยากาศดีๆที่บ้านเรานะคะ บรรยากาศหลังฝนตก เสียงทำหลังคากันนะคะหลังคาเพิง พายุเข้า มาทีเดียวลมมาทีเดียวเลยหมุนเลยอะ โยกหลังคาไป หลังคากระท่อม ก็เลยพากันทำใหม่ เนี่ย บุรพา กระลำก็กรอบ กรอบ กรอบมากกระลำก็ พี่น้องกันปลูก ข้างสวนน่ะ ดูค่ะ มันจะเป็นปีกไก่ ปีกปลายนะคะ มีทั้งตีนทั้งปีก นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะคะ ไม่ใช่ถ้วยธรรมดานะคะกะละมังเลยนะคะ <laughs> เสือหิวนะคะ วันนี้เสือหิวกินก๋วยเตี๋ยวหมด ว่าจะกินตั้งแต่ก่อนฝน พอดีทำเสร็จฝนก็มาพอดี ทีนี้ก็มารอฝนหยุดนะ ฝนหยุดตก ลูกชิ้น ลูกใหญ่มากเป็นลูกชิ้นเนื้อ เสียงนกเสียงอะไร ผสมผสานนะคะ อยู่บ้านเรานะคะ บรรยากาศดีทุ่งไร่ทุ่งนา ปีกไก่ อื้อหือ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะทุกคน กินกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นกระดูกหมูนะคะ กระดูกซี่โครงหมู เปื่อยเลยนะคะ อ่ะ เต็มพื้นเลย พี่กบอ้วนไปเก็บมะม่วง มาไว้กิน บักม่วงดินะ
ฮะ
บักม่วงสิ
เออ
ปลาล้นคักกว่านั้นเลยสิ
โอ้เต็มดินเด้ออู้ดิ อิ่มเลยเว้ยกินไก่อิ่มแล้วมัน กินต้มไก่อิ่มแล้ว ไว้ในนั่นล่ะ มื้อแลงพุ่นแล้ว มื้อแลงบ่ได้เฮ็ดกับข้าวแล้วเรากินรถแล้ว มันกัดม่วงเล่นอิ่มไปซื้อ กินหลายอย่าง
นะคะ แมงหมี่ก็เยอะนะคะ ดูเหมือนฝนจะมาอีกนะคะ มืดมาอีกนู่นแหละค่ะ อื้อหือ อื้อหือ บัวพา ก๋วยเตี๋ยวถ้วยบางใหญ่หมดนะคะ อร่อยมาก เหลือแค่น้ำนะคะ ปีกไก่ ลูกชิ้นลูกสุดท้าย งั้นคลิปนี้ตีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ บ๊ายบาย